คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วย 18 บวก เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 180 ปี ห้ามดูนะจ๊ะ ขึ้นคำเตือนไว้แล้วนะ ระวังเดี๋ยวหลอน ต้องขออภัยสำหรับเสียงที่ไม่คงชัดด้วยนะครับผม กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับเกมสยองขวัญอู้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 เด้ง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 สายตูดเกมสยองขวัญนะครับ House of Detention กันครับผม เย่วันนี้เรามากันในเกมแนวแบบว่าหนุ่มๆแซ่บๆทั้งหลายนะฮะ ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยโอ้โห เกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยไอ้ DeepDarkFantasy โอ้
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm here.
What ฉันกำลังดูคาจิมุจิใน YouTube อยู่แล้วฉันก็อยู่ตรงนี้ ที่นี่มันที่ไหนกันอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง heart load ที่เราต้องเก็บน่ะ heart load ที่นี่มันที่ไหนกันอะวิเชียตกใจหมดเลย อุ้ย
ช่วยด้วยร้องขอชีวิตช่วยฉันด้วย
โอ้ที่นี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะ โอ้พิธีกรคนแรกพ่อหนุ่มหน้ากากดำเฮ้ยทำไรอะ โว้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 พี่ทำไรอะ ไป ว่าไปได้ไปดีกว่า เราเดินสวนพี่แกละ heart load เรามี4 heart load แล้ว heart load Heart load อร่อยเลย เฮ้ย heart load อีก โอ้โหเครื่องทรมานเพียบเลย เก็บของ heart load 9/18 ละ เชี่ยห้องยิมพิฆาตมารเราแบบย่องย่องมีแบบว่า ผู้พี่ๆที่เล่นยิมเขารออยู่นี่เขาเป็นเทรนเนอร์นะเทรนเนอร์ส่วนตัวที่นี่เลย heart load อยู่ที่นั่นแล้วพี่แกไม่ไปที่นั่นผมว่าน่าจะเนียนได้น่าจะเนียนพี่แกยังไม่น่าหันมาพี่แกน่าจะหันขวา โอ้เชี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่โอ้พี่ โอ้พี่ก็ยังวิ่งไล่อยู่โอ้ shit เฮ้ย shit สวนกระแส มันตบตูด ไม่นะ ไม่นะโอ้ shit โอ้ อย่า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  พี่ ยังไม่หยุด โอ้โหมาปุ๊บโดนเลย โอ้โห เฮ้ยโดนจับเลยโอ้ผู้พิธีกรผู้พี่ต้อนรับผมแล้วอย่างนั้นเหรอ จะเรียกผมเข้าแก๊งละ โอ้โหโอ้โห อัดทุกเม็ด แน่นๆเลย โอ้ยเหี้ย fuck แม่งเลยเฮียพี่แก jump scare jump scare แบบน่าสยองขวัญพี่แกแม่งส่งเสน่ห์มา โอ้มีทีวีให้ดูด้วย
You know, I know that there's going to be a time in my life when I'm
พี่แค่
100 years old. You know, I'm going to be a very old man. And, you know, this is the time in my life that I really look back and appreciate, you know?
อ๋อฮะ อื
It's a gift. And it's not just a gift for me, but I try very hard to give back to my fans. They expect
โอ้โห พี่ พี่แกแม่ง สมุไรด้วยยัดแค่
Yeah, baby.
What the
There you go, baby.
โอ้โอ้
Yeah. There's the tattoo and everything.
ดูกล้ามพี่แกหน่อยเป็นมัดๆเลยเฮ้เฮ้เฮ้เพลงก็สนุกเย่
There you go.
อะไรอะไร โอ้ shit เออ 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 อ้อโอ้ยมันเจ็บก็ไม่หยุดเลย โอ้โหพี่แกแม่งวิ่งมาอย่างไกลเลยเพื่อทำอะไรวิ่งมาตบตูดกู fuck โอ้ที่นี่มันโอ้อะไร อะไรอะไรพี่โต พี่โตพี่แกไม่พี่โตด้วยพี่เอ้ยโอ้พี่คนนี้นี่ไอดอลผมเลยพี่จะวิ่งไล่ผมทำไมผมต้องวิ่งไล่พี่สิพี่วิ่งไล่ผมอีกแล้วพี่ไม่หยุดเลยพี่ผมชอบพี่นะแต่วิ่งไล่ผมผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยคนโรคจิตจิตไล่ผม แม่งยังตามไม่หยุดเลยทุกคนช่วยผมด้วยอะไรวะเนี่ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มึงไม่ปล่อยกูเลยมันกันไม่ปล่อยเลยโตมันไม่ปล่อยจริงๆเด็ก เด็กเชี่ย ไม่สองตัวโอ้ติดติดเออโอ้โอ้เอาติด ผมโดนชอบว่า จะโดนกระทำชำเราอีกแล้ว ไม่นะไม่ตัวของฉัน โอ้ยฮอตโหลดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว หลบพี่เกมาปะวะ พี่เกจะมาปะ แอบหลังเครื่องแอบหลังเครื่องวิ่งผมออกกำลังกายอยู่นะครับผมออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับพี่ Oh shit oh fuck แล้วพี่ก็บอกแกงานอีกแล้วเหรอ แกไม่ออกกำลังกายเลยโอ้ยเชี่ยแม่งติด hot load อยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งชี้เอ้ยเจอเทรนเนอร์อีกคนเจอเทรนเนอร์อีกคนหนึ่ง Fuck กดไม่โดนเอ้ยโอ้ shit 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 ทุกคน shit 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 โอ้ที่นี่มันช่างร้อนซะเหลือเกิน Hot load hot load บอกฉันมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกฉันมาโอ้โหโอ้ไม่ได้กี่ไม่ได้กี่ช่วยฉันด้วยออกมาจากที่นี่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยแย่ขนาดนั้นเลยเหรอบอกฉันมาทีโรเบิร์ตฉันไม่มีอะไรจะพูดอะไรกับนายทั้งนั้นเบียร์ไปจากที่นี่ซะมันจะสายสำหรับรูทวารของนายน่ะ ไม่นะไอ้พวกนี้มันต้องชดใช้มันทำให้โรเบิร์ต เพื่อน เออพี่แกสาวแหนมอยู่ ไม่เป็นไรนะโรเบิร์ตฉันจะล้างแค้นให้นายเอง โอ้โอ้โอ้ ในจังหวะที่พี่แกสาวแหนมอยู่นี่แหละ Hot load hot load เก็บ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  ไม่เห็นเนาะใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว มายอมรับตรงนี้ Hot load แตก hot load แล้วก็สวนกระแสสวยโอ้ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที โอ้โหจังหวะนี้เรามี11แล้วก็คัมภีร์3เฮ้ยคัมภีร์อีกอันนึงทุกคนสี่สี่สี่คัมภีร์สี่ขอหน่อย ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่เมียไม่หยุดอีก พี่ตัวไม่แอบตรงนี้โอ้ motherfucker ผมวิ่งแล้วครับผมวิ่งแล้วผมไม่อู้แล้วผมไม่อู้แล้วผมไม่อู้ยิมอีกแล้วพี่โตผมขอโทษผมขอโทษผมจะไม่อู้ยิมอีกต่อไปแล้วพี่ผมขออนุญาตเก็บ hot load hot load อันสุดท้ายทุกคน เมื่อกี้เราไปซ้ายตอนนี้เราไปขวา นี่ไง hot load สุดท้าย เจ็ด return to the dungeon room ห้องคืออยู่ด้านซ้าย ฟิตร่างกายฟิตร่างกายเราต้อง squat squat ต้องฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ โอ้เมื่อถึงที่พี่แกก็สาวแหนมโชว์เลยเจี๊ย เจี๊ยไงล่ะมึงโดนจับบ้าง ดูเลยหุ่นดีใช้ได้นะพี่ ยา โรเบิร์ตผมงอกเลย วู้ฮู้ ซับใช้ได้นะพี่ เป็นไงล่ะโอ้ โอ้ shit โอ้ เชี่ย ที่จริงแล้วพี่เก็บว่า what the นี่มันมิติสวน อะไรแสบตา Oh shit.